พันห้าร้อยบาท อัน เพิ่นอัน เอาเป็นไอศกรีมบ่แม่นน้องเมยเนาะ
สวัสดียามเช้าอีกรอบหนึ่งท่านผู้ชมสบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋าตอนนี้เวลา แปดโมงครึ่งจะเก้าโมงแล้วพี่น้องจ๋าแต่ว่ายัง มีทะเลหมอกอยู่พี่น้องมื้อนี้ก็เกิดปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ทะเลหมอกเกิดขึ้นบ้านบ่าวหมีนะจ๊ะแต่ว่าก็หลายเขตหลายพื้นที่แล้วพี่น้อง เนี่ยสิเก้าโมงแล้วยังแบบยังบ่จางบ่หายอยู่เด้ เบิ่ง อันนี้คืออายหมอกนะท่านผู้ชม มื้อนี้ฝนบ่ตก แต่ว่าหมอกลงแฮง เฮ็ดหยังทำ บ่ได้เข้าโรงเรียนแต่มื้อนี้ มื้อนี้วันศุกร์พี่น้อง แต่ว่าน้องทำบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่ให้ไปเนาะ เพราะว่า เมื่อคืนนี่ท้องเสีย ทั้งท้องเสียทั้งอ้วก ทั้งคืนเนาะพาไปหาหมอไปฉีดยา บ่ฮู้ว่าเกิดจากสาเหตุอิหยังหรือว่าจะเป็น เพราะไปกินขนมจีนหรือเปล่า อีกอย่างหนึ่งน้องทำน่ะบ่ค่อยได้กินข้าวเนาะ น้อยที่ได้กินข้าวส่วนใหญ่ก็กินมาม่ากินอิหยังคันกินก็กินกับไข่จังซี้ เมื่อวานนี้เพิ่นก็บ่ได้กินข้าวแต่ว่าเพิ่นกินเอ่อ ขนมจีน น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ท้องเสียเนาะ ว่าการกินขนมจีนหรือว่าบางคนน่ะกินแบบ ปริมาณมากๆน่ะก็ท้องเสียเด้ เคยเห็นหรือยังทำทะเลหมอกเห็นอยู่นี่ บรรยากาศสุดๆแล้วพี่น้องคิดว่าเจ้าของอยู่บนอ่าบนดอยบนภูเขาพุ่นเด้นี่ ลงทุ่งนา แต่ว่าอยู่ในบ้านพากันชุลมุนอยู่ อ่าเตรียมของจะไปงานบุญโรงทานวันนี้ เนาะอยู่ในครัวพุ่นแหละ แต่ว่ารถสาวลอยพี่น้องจ๋าดียังมีรถสาวลอยให้ใช้ เนาะไปหันมานี่ อันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกของปีพี่น้องที่ได้เห็นบรรยากาศแบบ หมอกควันยามเช้าเนาะ อันนี้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วตั้งแต่สามทุ่ม แต่ยันปานนี้สิเก้าโมงเลยยังแบบมืด บ่เห็นหยังอยู่ ซื้อต้นไม้มาปลูกมากมายเยอะแยะพี่น้องทั้งกล้วยไม้ ทั้งดอกไม้ สวัสดีอีกรอบพี่น้อง ซื้อต้นไม้มายังไม่ได้ปลูก อันนี้ต้นยังทำนี่
ต้นหยัง
ดอกกุหลาบ อันนี้จะเป็นดอกกุหลาบพันธุ์ใหญ่เลยพี่น้อง
บ่เคยเห็นซ้ำ
อย่าว่าแต่เจ้าหรอก แต่กี้ข้อยก็ยังบ่เคยเห็น แต่ว่าพันธุ์นี่มันบ่ได้มีหนามพี่น้อง มันจะเป็นพันธุ์ใหญ่เนาะ ดอกกุหลาบแดง
เอ้ามีน้ำพร้อมบ่
เอากุหลาบมันก็มีหนามเหรอวะ แต่ว่าพันธุ์นี่นะบ่มีหนาม ถ้าเป็นพันธุ์แบบพื้นบ้านนะมันมีหนาม อุ้ยดอกมันหัก นี่ซื้อมาเพิ่นยอดหักซ้ำ
นี่ยังตัวเจ้ากำลังปลูกนะ
อันใด
อันโตกำลังใส่อันนั้นน่ะ
อันนี้ อันนี้เป็นที่เพาะพันธุ์ เพาะพันธุ์ต้นไม้ เพราะว่าซิก้าเบี้ยไม้พี่น้อง เบี้ย เบี้ยผักแล้วก็เบี้ย อ่า ไม้กินหมากเนาะ เฮาก็ใส่ดิน ใส่ดินลงไปเนี่ย แล้วก็เน็บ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  เม็ดมันหรือว่าในมันอะลงไป แล้วก็รดน้ำ มันออกเบี้ยใหญ่พอปลูกแล้วก็ดึงไปปลูก อันนี้ปุ๋ยหมักเด้พี่น้อง บ่แม่นปุ๋ยหมักผสมเอง ทั้งปุ๋ยคอกขี้งัว ผสมกับขี้แกบแล้วก็ดิน แล้วก็ขุยมะพร้าวพร้อม ถ้าใส่ขี้แกบหลายเดี๋ยวมันเค็มมันสิตาย ใส่ขี้งัว ผสมเอง ซื้อต้นไม้มาเนี่ย จะเคินต้นอีหยัง
เฮาก็กำลังสิถามว่าต้นหยังอยู่
แท้จริงนะมันเป็น อ่า ต้นไม้เขาปลูกซ้ำเอาเด้พี่น้องเนี่ย อันนี้เขาเอิ้นหยังต้นซ่อนเงินซ่อนทองแม่นบ่ แต่ว่าอันนี้มันเป็นต้นไทรเกาหลีนี่ต้นมันลำต้นมันอ่ะ เขาตัด ตัดแล้วเขาจะเสียบยอด พอมันเป็นตระกูลเดียวกันก็ไอ้นี่ มันเลยเสียบยอดได้ มันเป็น อ่า บ้านเฮาเขาเอิ้นว่าต้นไทรอ่ะ มันเป็นต้นไม้เป็นยางอะนะ ต้นอันนี้มันนานตายเด้ ปกติมันเป็น อ่า ประเภท ต้นโพต้นไห้อะ ย่า ก็บ่แพงพี่น้อง อันนี้ต้นละร้อย ต้นละร้อยบาท หากมันหลายต้นอันนี้ นี่แน่ แต่ว่าต้นใหญ่กว่านี้ก็มีนะที่เขาต่อแบบต้นใหญ่ๆสูงๆแบบ สี่ห้าเมตร ก็สิตั้งแบบนี้ล่ะ เดี๋ยวหากมันก็ลงไป อุ๊ยมันสูงโพดเด่น สิได้ไปบุญอยู่บ่ทำมื้อนี้ฮะ
บ่จักแหล้ว
บ่ มื้อนี้นะบุญสองงานพี่น้อง บ้านปู่น้องธรรม กับบ้านเจพลา มันตรงกัน
มันก็เน่า
ใส่ขี้งัวพร้อมเนี่ย
ไอ้เห็ดยังตัวไหน
ว่าสิไปอ่า ไปกินข้าวปุ้นงานบุญบ้านปู่น้องธรรมอยู่ คันไปก็ได้ช่วงบ่ายพุ่นแหละคันสิได้ไป รอคู่แฝดไปโรงเรียน ได้เข้าตลอดเช้า เจ้าบ่ไปบ่ทำ หึ
ไปไส
ไปบุญเฮ้ย
อืม
บ้านปู่เจ้า ไปหากินข้าวปุ้น อันนี้ก็จะปลูกต้นไม้ เป็นไม้ย้อยพี่น้อง เนี่ยปลูกหลายแล้ว อันนี้เขาเรียกว่าหัวใจล้านดวง เนี่ย หัวใจล้านดวง อันนี้เป็น หนวดฤาษี
อยู่ดีๆก็เบาเสีย
งามบ่พี่น้องจ๋า ต้นละร้อยบาท ถ้าเป็นเงินกีบก็ ห้าหมื่นกีบ
มันบ่หลาย มันหอมเด้ เป็นยังเฮาจึงหนึ่งเอามันไวขาทอด
แบบอยากปลูกต้นไม้หลายๆพี่น้องปลูกแบบเต็มแบบว่าที่เขากว้างสิปลูกแบบ ให้มันดูแบบเขียวดูแบบ
ใส่เตาแก๊สถ้าใส่เตาถ่าน
สบายหูสบายตานะ
น้ำมันพี่น้อง
ทำเป็นเหมือนอ่าบ้านสวนน่ะ
แม่มันก็สะดวกสบายในการ
รอบๆก็มี อ่าต้นไม้กินหมากมี เอ่อมะพร้าวน้ำหอมมีหยังแบบเนี้ย
มันยาก
เนาะ ก็พยายามปลูกไปเรื่อยๆบ่บ่ให้ที่มันว่าง
งบประมาณแบบใดสิได้
แต่ว่าปลูกหลายอยู่แต่ว่ามันนั่น
เองให้ได้พี่น้อง
ปีนี้ฝนตกดูโพด น้ำท่วมมันบวมน้ำตายหลายเลย
ต้องเพิ่มเราต้องขึ้นปริมาณเนาะ เราต้องได้ลูกชิ้น หลายหั้นนะ เราก็เลยลดต้นทุนลงโดยการเฮ็ดแจ่วเอง
นี่ ยับมาดูทำ
น้ำอ้อย
อันนี้กุหลาบนะจ๊ะ
แล้วก็
ต้นไม้อันนี้บ่มีก็ปลูกเองพี่น้องต่อเองได้นี่
เป็นตะกี้ว่า
กำลังเป็นภูมิห้างก็ปลูกเนี่ย
กับในบ้าน
ต่อเอง
โซลาร์ ตัวเฮาก็เฮ็ดนำกันแล้วก็โซลาร์ก็สิไปต่อยอด
นี่
บุญยอดชาวผ้าเขาเจ้าเนาะพี่น้อง
ต้นนี้สวย อยากได้ต้นใหญ่ๆที่เขาเจ้าเฮ็ดแบบสูงๆอ่ะแหม
ไปมื้อนี้
ที่มันมีกิ่งใหญ่ๆอ่ะ
มีจะลุง
งามพร้อม อันนี้เดี๋ยวสิหยอดมาเมล็ดพันธุ์
พ่อแม่น้องมือแล้วสิลงไป
แล้วเอาไปก้าเนาะ
ขออนุญาตซิมก่อนเด้อพี่น้องจ๋า
เวลามันออก สิได้อันง่ายเด้
วันนี้เราจะใส่ชุดอะไรเขาจะบอกว่าให้ไปเป็นควีน เมื่อแล้วก็ที่นุ่งสุดสิแล้วเนาะ
อ๋อ นี่เวลามันบานนะงามเนี่ยเพราะมันเป็นเอ่อกุหลาบพันธุ์ใหญ่ ดอกใหญ่ๆอ่ะ อันนี้เขาเจ้าเสียบตาเฮือนพี่น้อง เสียบตาดอกกุหลาบเนี่ยเสียบยอดเสียบ เนาะ มันมีเทคนิคในการปลูกต้นไม้ท่านผู้ชม อันนี้เฮือนเด้ แท้จริงอะต้นลำต้นมันเป็นต้นไทรเกาหลี เขาเจ้าตัดแล้วก็ตัดออกนี่ แต่เขาเจ้าเอาต้นอันนี้มาเสียบ เนาะเขาเจ้าเสียบยอดแท้จริงนะมันคนละต้น แต่มันเป็นตระกูลเดียวกันมันเลยเสียบกันได้คล้ายๆคือ ต้นมะนาวกับต้นส้มโอพี่น้องจ๋า สำหรับคนที่อ่ารักต้นไม้หรือว่ามักในการปลูกอะสิฮู้ดีเนาะการที่เขาเจ้าปลูกซ้ำหรือว่าต่อยอดต่อกิ่งเสริมรากอิหยังจังซี่น่ะ มันเฮ็ดได้ อันนี้มันคนละต้นมันยังสามารถ อันนั้นได้เนาะ อันนี้น่าสิแม่นซ่อนเงินซ่อนทองบ่ได้ยินเขาว่าได้อยู่ลาวเขาเอิ้นแนวนั้น นี่ ต้นอันนี้ก็มันสามารถอ่าคันปลูกธรรมชาติมันก็ต้นใหญ่ แต่เราสามารถดัดแปลงให้มันเป็นพุ่มได้ ต้นไม้นี่ เปลี่ยนทรง แต่ว่าอันนี้ยังบ่ทันได้อ่าเอาไปปลูกอยู่มันยังอยู่ในถุงอยู่ เดี๋ยวสิปลูกใหม่เนาะ อันนี้สิเป็นต้นไทรเกาหลี แต่ว่าบ่าวหมีพยายามดัดให้มันเป็นทรงเอ่อคริสต์มาสต้นคริสต์มาส แต่ว่าต้นนี้โอเคทรงสวยพี่น้องจ๋า นี่ อันนี้สองชั้น ชั้นที่สามบ่าวหมีกำลังอ่ากำลังปล่อยให้มันขึ้นอยู่ชั้นที่สามนี่ เนาะ ปล่อยมันขึ้นเฮาอยากได้ซ้ำนี่เฮาก็เด็ดยอดมันบัดนี้ จงไว้ นี่แหละ เดี๋ยวมันก็แตกกิ่งเป็นพุ่มเป็นพุ่ม แล้วเฮาอยากได้สี่ชั้นก็ปล่อยอีกทีหนึงบัดนี้ มันก็จะขึ้นเรื่อยๆ มันสามารถดัดแปลงได้เนาะ มันมีเทคนิคก็มีวิธีของการปลูกต้นไม้ท่านผู้ชม สวย ถ้าสามชั้นคือสิงาม นี่ ไอ้ต้นนี้ก็เป็นตระกูลต้นไทรแหละเนาะ ถ้าเว้าง่ายคือไทรด่างนะ บ้านบ่มีเอิ้นว่าไฮด่างอ่ะ อันนี้บ่มีก็ต่อกิ่งมาเด้ มันปลูกง่าย บ่ได้ซื้อ เอามาจากบ้านเจสายแดง ต่อกิ่งแค่ประมาณเดือนสองเดือนก็สามารถปลูกได้ แต่บ่ได้ดัดแปลงหยังเนาะ เดี๋ยวถ้าเกิดมันใหญ่ก็สิดัดแปลงเนาะ ดัดให้มันเป็นพุ่มหรือเป็นอ่าทรงต้นคริสต์มาสก็ได้ นี่ อันนี้ก็ดัดเด้พี่น้องคันปลูกธรรมชาตินี่ก็สูงนี่ต้นนี่นะ สูงฮอดหลังคาบ้านพุ่นเนี่ย ต้นนี่นะ เนาะ แต่ว่าสามารถดัดได้ต้นไม้
มามากินลูกชิ้น
อันนี้ก็ซ่อม
ตุกี้มาไปบ่
สุลมุน โอ้จักสิไปทางใด
ไม่ใช่ไปใช่บ่นี่ ไปไปน้ำกะ
ไอศครีมท่านผู้ชม เอ่อ <laughs> บ่มีว่าสิอัดขายอะบ่ได้ขายดอกมันอากาศหนาวบ่เคยร้อนจักเทื่อ
มาเริ่มกะมันแข็งแล้วนะ
เออ อุ๊ย อันนี้สิใส่ใส่ใส่ถังบ่
ใส่ขวดใส่ถัง
เออสิใส่ถัง ถังอัดไว้แล้ว อันนี้เป็นกะทิมะพร้าว อันนี้แคนตาลูป
วานิลาใช่แล้ว
อันนี้แบบชานมเย็นหรือว่าชาไทย อันนี้ก็เป็นกะทิ
อันนี้ก็ซาไทยบ่
อืม
มีสารเลยนะถ่ายรถนะ
ชาไทย อันนี้ของจะเป็นอ่า
สารเอาใส่มือนั่นล้างรถผักชีอยู่หาล้างรถ
โรงทานท่านผู้ชม ยังนึ่งอยู่เหรอนี่
สี่ห้า
อ้าวอะลูกค้าประจำบ่นี่
สบายดีเด้อพี่น้องจ๋า ขออนุญาตซิมก่อน
มันบ่แม่นซีมละลายปานนั้นน่ะ
มีแต่ผักซื่อๆป่า ว่าลูกศิเออว่าน้ำเจียวมันผ่านบ่
อย่ากินหลาย
บ่กินดอก
อ้วน
บ่เป็นหยังมือเดียวหนึง
บ่เป็นหยังอ้วนอยู่แล้ว
เตาเตา
นี่
เอามันแหนนเด้
อันนี้คือลูกชิ้นหนึ่งเรียบร้อยแล้ว
สีแดงมันเป็นตาแสบแฮงเนาะ
นี่ เต็มซึ้งเลยท่านผู้ชม โรงทานเจอกันที่บ้านเจพล่าพี่น้อง เบิ่งแน่พี่น้อง สิเก้าโมงแล้ว ยังมีอายหมอกอายควันอยู่ได้มื้อนี้น่ะ เนาะ เมื่อวานผัดพายุฝน มื้อนี้ผัดพายุหมอกพี่น้องจ๋า สงสัยเบิดมื้อมื้อนี้น่ะ ขนาด เก้าโมงแล้วยังขนาดนี้ คิดว่าสิมีแต่ตอนเช้าสายๆมาสิจางบ่จางเด้ ยังมืดคือเก่า มันเป็นละอองน้ำเด้พี่น้องเป็นละอองน้ำเนี่ยปล่อยๆลงมาเนี่ย คล้ายๆคืออ่าเครื่องพ่นน้ำอยู่บนอากาศน่ะ เวลาขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านน่ะเปียก พี่น้องจ๋ามาฮอดนี้บ่มีก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องมื้อนี้บรรยากาศ สุดๆเลย ไปแล้วสบายดี ต้นลำไยต้นนี้ รอด